สวัสดีค่ะมาอัปเดตฝนในช่วงบ่ายช่วงค่ำวันนี้ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าอยู่จังหวัดไหนพร้อมกับอัปเดตรายอำเภอของภาคเหนือและภาคอีสานไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะก่อนอื่นต้องแจ้งข่าวพี่ๆน้องๆก่อนหลายๆท่านสอบถามมาว่าแอดฝนจะยาวไปถึงเมื่อไหร่จะหว่านข้าวแล้วการอัปเดตของโมเดลหรือแบบจำลองของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ กี้อัปเดตให้นะคะฝนจะประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกภาคยาวไปจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน หกห้า เรียกได้ได้ว่าประมาณกลางเดือนเลยทีเดียวจะมีฝนค่อนข้างหนาแน่นเนาะเดี๋ยวกี้เช็ครายวันให้ในทุกๆวันเรามาดูเลย เรดาร์ตรวจฝนล่าสุดว่ามีกลุ่มเมฆฝนอยู่ที่จังหวัดอะไรบ้างมีจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรอุทัยธานีนครสวรรค์เพชรบูรณ์ลพบุรีโคราชบุรีรัมย์เลยหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์สกลนครนครพนมร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารนครนายกปราจีนบุรีกาญจนบุรีเพชรบุรีราชบุรีระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาและยะลาจ้ะ ถัดมามาดูเรดาร์ของภาคเหนือนะคะตรวจพบกลุ่มฝนโปรยกำลังอ่อนถึงปานกลางจังหวัดเชียงใหม่อำเภอฝางอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงรายอำเภอแม่จันจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอสบเมยโดยกลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือมาเช็คที่อีสานกันบ้างค่ะฝนเพียบฝนเยอะมากพี่ๆน้องๆทุกท่านศูนย์เรดาร์อีสานตอนบนก่อนเนาะตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนแรงขึ้นลูกก็อยากจะคุยด้วยนะคะตอนนี้สองเดือน ปกคลุมพื้นที่อำเภอศรีบุญเรืองสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูสังคมโพตากศรีเชียงใหม่ท่าบ่อเมืองจังหวัดหนองคายนายูงน้ำสมบ้านผือหนองวัวซอเพนเมืองหนองแสงประจักษ์ศิลา ประจักษ์ศิลปาคมกุมภวาปีโนนสะอาดชัยวานศรีธาตุวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีด่านซ้ายท่าลี่เชียงคานปากชมนาด้วงผาขาวภูกระดึงจังหวัดเลยคอนสารหนองบัวแดงบ้านเข้าเมืองจตุรัสเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิภูผาม่านชุมแพสีชมพูหนองนาคำกระนวนจังหวัดขอนแก่นกุสุมานเก่างอยโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร ห้วยพึ่งนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ดงหลวงคำชะอีจังหวัดมุกดาหารโพนทองหนองพอกเมืองทวัดบุรีทุ่งเขาหลวงอาจสามารถเสรภูมิ หนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดปราสาทจังหวัดสุรินทร์เมืองยางเทพารักษ์ด่านขุนทดโนนไทย ชุมพวงลำทะเมนชัยเนินสูงขามทะเลสอเมืองนครราชสีมาปักธงชัยจังหวัดโคราชคูเมืองอำเภอเมืองกระสังหนองกี่โนนสุวรรณชำนินางรองจังหวัดบุรีรัมย์เกือบทั้งจังหวัดของเพชรบูรณ์ยโสธรและนครพนมจ้ะ ถัดมามาเช็คเรดาร์ของอีสานตอนล่างนะคะกลุ่มฝนอ่อน อยู่ในเขตอำเภอปาปากจังหวัดนครพนมคำชะอีจังหวัดมุกดาหารเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพนาจังหวัดอำนาจเจริญรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์กันทรักษ์เมืองจังหวัดศรีสะเกษสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีสปปลาวแล้วก็กัมพูชากลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครธาตุพนมเรนูนครเมืองจังหวัดนครพนมห้วยพึ่งนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ดงหลวงจังหวัดมุกดาหารโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดชุมพวงลำทะเมนชัยจังหวัดโคราชชำนิเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เมืองจังหวัดสุรินทร์สปปลาวแล้วก็กัมพูชากลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษจ้าคลิปนี้กีฬาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย